อ่า สวัสดีครับ ร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดี หกสิบสาม ครับ อ่าฮะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นคลิปของรถที่ลูกค้าส่งมาซ่อม เพราะว่ารถเกิดอาการสตาร์ทไม่ติดครับ สตาร์ทไม่ติดก็เลยยกมาให้ซ่อม แต่ว่าด้วยที่ว่าคันนี้ ขี่มาหลายปีแล้ว ไม่เคยฟิตเครื่องอะไรด้วย ก็เลยส่งมาฟิตเครื่องด้วยเลยละกันอะไรประมาณนี้ครับ หาสาเหตุไปด้วยในตัวอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลย อะไรเราเห็นแล้ว คราวนี้ อ่า ก็เลย รื้อออกมาก็จะเจอเสื้อสูบลูกสูบก็โอเคครับ เสื้อสูบลูกสูบหลวมแน่นอน หลวมชัดเจนครับ อ่า พอดีว่าแหวนเอาแหวนออกไปแล้วนะ หลวมครับ เอาแหวนใส่แล้วเห็นเป็นมิลเลยครับ และคราวนี้เห็นไหมว่ามันมีรอยเลอะอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวทำทำให้ดูดีๆ อ่า นี่ เห็นไหม เลอะที่ มุมเสาด้านหนึ่งเนี่ย ตรงนี้โป้งเห็นไหม ตรงนี้เปียก
ป้าไม่กินแล้ว
โอเค เห็นไหม มันเปียก เกิดจากไขน็อตไม่แน่นหรือว่าน็อตคลายหรืออะไรก็เป็นไปได้ครับสามารถสตาร์ทติดยากด้วยเลยด้วย แต่คันนี้สตาร์ทไม่ติดเลยนะ ไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเลย อ่า คราวนี้คว้าปิดเรียบร้อยครับ โดยเราก็เป็นธรรมดาทำงานได้รวดเร็วมาก ติดด้วยสเปคแล้วเนี่ย ประกอบเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วเนี่ย สตาร์ทและน้ำมันควรจะมาได้เลย อ่า ปิดปากคาบูเราเนี่ยน้ำมันยังอยู่เลยนะ ปิดปากคาบู พอประกอบเสร็จเรียบร้อยสตาร์ทไม่มีน้ำมันมาครับ น้ำมันไม่ติดมือเลยดีกว่า ไม่ติดไม่มีอะไรมาเลย คราวนี้ก็เลยมาดูว่าเชี่ยเป็นที่อะไรวะ ปั๊มดูดเสียหรือเปล่า สภาพปั๊มดูดก็เป็นไปได้นะ นี่จะคิดเงินลูกค้าอีกแล้วเห็นไหม จะเก็บเออลูกว่าจะแบบเฮ้ยเออลูกค้าพลาดแล้วเว้ย จะเก็บเงินลูกค้าแล้วเพราะว่าปั๊มดูดน่าจะเสียเป็นไปได้ ก็ ลองสตาร์ทดู เฮ้ย พอดึงดึงสายสตาร์ทอะโหน้ำมันมาว่ะ มาดีมาดี คราวนี้ก็เลยกลับมาดูคาบูครับ คาบูเนี่ยเป็นที่ลูกลอยตันหรือเปล่า เออ ลูกลอยคือตัวนี้นะ เนี่ยตัวที่ดำๆอยู่เนี่ย คราวนี้มาถอดดูครับ ถึงบางอ้อครับ จบทุกอย่างในคลิปนี้คลิปเดียว อ่ะ คาบูปกติดี สิ่งที่เจอคือนี่ครับ ลูกลอยครับ ใส่ไม่ตรงล็อกครับ ไม่เข้าล็อกครับ เอาเข็มเข้าไปก่อนแล้วเอาไอ้ลูกลอยไปกดไว้เห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหมอ่ะ อันนี้คือจำไว้นะ เดี๋ยวผมพอดให้ดู อ่ะ เมื่อกี้จำภาพเมื่อกี้ได้ไหม เมื่อกี้ไอตัวลวดอ่ะมันอยู่ข้างล่าง มันดันไว้อยู่ คราวนี้เห็นไหม นี่คือปกติ นี่ไง ลูกลอยขยับได้แล้ว เมื่อกี้ลูกลอยขยับไม่ได้ครับ ไอไอเข็มอะเข็มลูกลอยขยับไม่ได้ เพราะว่าลูกลอยไปกดอยู่ กดซะดันซะแน่นเลยไม่ขยับเลย คือพูดง่ายว่าน้ำมันมาจากสาย ต่อเข้าคาบู ออกรูนี้ไม่ได้ เพราะว่าโดนกดอยู่แน่นเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมครับในโลกนี้ครับ ไม่มีอะไรที่เป็นไปได้เองครับ นอกจากมีมนุษย์มนุษย์เป็นคนทำครับ อ่าฮะ ก็คือแค่หนึ่ง มนุษย์เป็นคนทำเห็นไหมเกิดจากน้องเขาเนี่ยไปล้างคาบูครับ อาจจะใครล้างก็แล้วแต่ละเพื่อนล้างใครล้างล้างปั๊บไม่เช็คให้ดีครับประกอบกับพอประกอบกับปั๊บสตาร์ทไม่ติดหนักกว่าเดิม ซ่อมดีกว่ากูพังแล้วรถคันนี้อะไรเงี้ยคาบูเสียแล้วมั้งพี่ฝากเปลี่ยนคาบูให้ด้วยน้ำมันไม่ออกเลยอะไรไม่ออกเลยไม่มีอะไรครับคือแค่คุณใส่เข็มลูกลูกอาลูกเขาเรียกว่าลูกลอยอ่ะ ผิดแค่นั้นเองครับทุกอย่าง ไม่ได้ยากสำหรับสำหรับอาช่างมือใหม่ครับมีแค่ ต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตแล้วก็เป็นคนที่มีความจำฮะความจำที่ดีแค่นี้ครับ ตอนคุณถอดมาคุณถอดมายังไงคุณก็มองไว้ก่อนสิคุณมองไม่ออกคุณก็ถ่ายรูปไว้ครับ อ่าแล้วพอคุณประกอบมันก็เหมือนเดิมแค่นั้นเองครับผมก็ไม่ได้เป็นช่างอะไรผมก็แค่จำได้ จำได้ว่ามันมันอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนแค่นี้ทั้งหมดนี้ก็เรียบร้อยดีครับสตาร์ทติดแน่นอนฟันธงได้เพราะน้ำมันมาแล้ว ประมาณนั้นครับผมก็ ขอบคุณที่รับชมกันครับก็เล็กๆน้อยๆครับ อ่าแนะนำเพื่อนๆกันไปแค่นี้ครับเป็นคนช่างสังเกตแค่หนึ่ง ครับผมร้าน B-Racing นะครับสวัสดีครับ